วันนี้
ค่ะ
แน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลสื่อมวลชนอาวุโสนะฮะแล้วก็ผู้ก่อตั้งเครือผู้จัดการบอกเลยบอกว่าวันนี้รายการนะฮะคุยทุกเรื่องกับสนธิ9 โมงเช้าวันนี้จะพูดถึงเรื่องของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดฮะว่ามีการโกงเงินลูกความฮะหลังจากก่อนหน้านี้ทนายตั้มเนี่ยไปออกรายการพี่หนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงิน70
ค่ะ ค่ะ
ล้านที่ตัวเองมีและการที่ตัวเองใช้ชีวิตโก้หรูอยู่สบายเป็นแบบทนายแบรนด์เนมเนี่ยเพราะลูกความให้เงินมาด้วยความเสน่หา
อืม ค่ะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมวันนี้ในรายการของคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ยืนยันเลยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเงิน71 ล้านบาทที่ทนายตั้มได้มาไม่ใช่ได้ด้วยความเสน่หาแต่ว่าได้มาเพราะว่าโกงลูกความที่ชื่อคุณอ้อยหรือเจ๊อ้อยเนี่ยแหละฮะลองไปฟังเสียงคุณสนธิในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิวันนี้ฮะลองไปฟังครับ
หลักฐานทั้งหมดนี้เป็นการมอบเงิน2ล้านยูโร71ล้านบาทกว่าๆโดยเสน่หาด้วย ที่ผมเล่าให้ฟังตลอดเนี่ย ไม่มีตรงไหนเลยที่เป็นเสน่หาเป็นเรื่องที่คุณไปเอาเงินเข้ามาเพื่อมาลงทุน โดยตรรกะชัดอยู่แล้วใครจะไปให้เงินคุณมากมายเป็น10 ล้าน โดยไม่หวังผลตอบแทนเลย คุณอ้อยเขามีจตุพรเขามีสามีมีลูกหลายคนอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่เยอรมนีอยู่เมืองไทย ทำไมเขาต้องให้เงินคุณมากมายขนาดนั้น เขาแค่มีน้ำใจดูแลคุณเวลาคุณไปต่างประเทศกับภรรยาคุณกับลูกคุณเขาต้องถอนเงินในฝรั่งเศส ขายหุ้น ขายหลักทรัพย์ของเขา ทำเรื่องผ่านธนาคารตรวจสอบเอกสารต่างๆมากมายว่าเขาไม่ได้ฟอกเงิน
เนี่ยฮะเป็นบางช่วงบางตอนจากรายการของคุณสนธิวันนี้ซันนี่มีใครให้เราเป็นเงินให้เงินเป็นล้านๆด้วยความเสน่หามีไหมฮะ
ค่ะ โอ้โหเอาจริงๆเดือนละ300,000หนูก็ดีใจแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นกี่ล้าน71ล้านหรืออะไรเท่าไหร่เนี่ยแค่นั้นเราก็ดีใจนะพี่ตุ๋ยนะ
คือแต่ว่าได้ด้วยความเสน่หาแต่ว่าได้ด้วยกรณีแบบนี้คือคุณสนธิบอกมันไม่ใช่การได้มาด้วยความเสน่หาไงฮะ
คือจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการให้เพื่อเป็นการดูแลบริษัทใช่ไหมคะพี่ตุ๋ย
ใช่ฮะก็คือว่าทางคุณสนธิเองวันนี้ก่อนอธิบายและรวมทั้งถึงขนาดวันนี้เปิดสลิปโอนเงินเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าคุณอ้อยเนี่ยมีการโอนเงินให้กับทนายตั้มเนี่ยฮะสลิปเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
71 ล้านบาทฮะให้กับทนายตั้มให้เนี่ยคือให้เพราะอะไรให้อย่างที่เมื่อวานนี้จริงๆก็เป็นข่าวแล้วล่ะคือทางคุณอ้อยเองเนี่ยมีการให้ข่าวกับทางด้านของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเนี่ยนะฮะหรือว่าเครือผู้จัดการเนี่ยว่าเป็นการให้เงินเพื่อให้ทนายตั้มเนี่ยนำไปทำแพลตฟอร์มหวยออนไลน์เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะโดยเมื่อวานนี้ฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้คือเมื่อวานนี้ที่มีข่าวแล้วก็วันนี้คุณสนธิก็มีการโชว์สลิปตัวนี้เนี่ยนะฮะโดยในวันนี้รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเนี่ยนะครับก็กล่าวในรายการครับถึงกรณีที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยยืนยันเลยว่าทนายตั้มเนี่ยได้มีการฉ้อโกงเงิน 71 ล้านบาทฮะจากเจ๊อ้อยนะฮะหรือว่าคุณอ้อยอดีตลูกความนะครับโดยคุณสนธิบอกจริงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องนี้เลยแต่เนื่องจากว่าทนายตั้มเนี่ยก้าวร้าวแบบไม่มีเหตุไม่มีผล
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางด้านของ คุณสนธิเองก็เคยเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นคุณอัจฉริยะเรืองพงศ์กับทางด้านของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยมีความขัดแย้งกันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกรณี
ค่ะ
อาจจะมีความเห็นด้วยหรือว่าการสนับสนุนบิ๊กตำรวจบางนายให้เข้าสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญเครือผู้จัดการเนี่ยได้มีการนำเสนอข่าวว่าทนายตั้มเนี่ยถูกแจ้งความฮะข้อหาฉ้อโกงเงินไม่ยอมคืนเงิน70ล้านบาทเมื่อเจ๊อ้อยหรือว่าคุณอ้อยเนี่ยทวงถามไปแล้วเนี่ยทนายตั้มกลับนิ่งเฉยฮะก็เลยทำให้ทางคุณอ้อยเนี่ยมีการมอบอำนาจทนายความไปแจ้งความทนายตั้มที่สภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะฮะแต่ทนายตั้มกลับพูดนะฮะบอกว่าถ้าใคร
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องนี้มาพูดเอาเรื่องนี้มาจะฟ้องกลับหมดเลยว่าเป็นการแจ้งความเท็จแถมทนายตั้มยังก้าวร้าวคุณสนธิก็คือบอกว่าไม่เป็นความจริง
อืม อืม
แล้วก็ท้าเลยบอกว่าถ้าไม่จริงเนี่ยมาท้าเลยเนี่ยฮะพี่สนธิลงข่าวว่าผมฉ้อโกงเงิน70ล้านพนันกันไหมใครหน้าแหกให้ดื่มปัสสาวะ71แก้วเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณสนธิก็เลยบอกเลยว่าแบบเนี้ย ถือว่ามาก้าวร้าวตนถือว่ามาล่วงเกินตนแล้วเนี่ยนะฮะโดยคุณสนธิก็แฉด้วยนะครับคุณผู้ชมบอกว่านอกเหนือจากเรื่องเงิน71ล้านที่ทนายตั้มอ้างว่าได้โดยเสน่หาแต่จริงเนี่ยคุณไปฉ้อโกงลูกความมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทนายตั้มบอกว่าบริษัททนายความสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยปี 2566 ทนายตั้มบอกว่าได้กำไรบริษัททนายความมา21ล้านบาทแต่คุณสนธิบอกว่าตรวจสอบแล้วเอาจริงๆอ่ะปีที่แล้วเนี่ยบริษัททนายตั้มเนี่ยขาดทุนไป5ล้านบาทหากมีรายได้20ล้านบาทจริงก็ต้องมีกำไรสิก็คือพูดง่ายๆว่ารายได้กับรายจ่ายอ่ะมันไม่สอดคล้องกันน่ะที่มันจะทำให้สมมติว่าพูดง่ายๆสมมติคุณสานิมีรายได้เล่นหนังเล่นละครออกคอนเสิร์ตรายได้เท่านี้
อืม ไม่ ถูกต้องค่ะ อืม อืม ค่ะ
รายจ่ายเท่านี้
อืม
แล้วมีกำไรเท่านี้โอเครายจ่ายคุณสานิอาจจะไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อค่าใช้จ่ายบริษัทต่างๆรายได้รายจ่ายและกำไรจะต้องสัมพันธ์กันฮะตรงนี้ครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่คุณสนธิพูดไว้ก็คือเขาบอกว่าเงินเดือน นะคะเงินเดือนที่ได้เดือนละ 300,000 เนี่ยที่ทนายตั้มได้เนี่ยก็คือเป็นการแลกกับการช่วยทำคดีแล้วก็มีการดูแลธุรกิจที่ฝรั่งเศสให้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพบว่าทนายตั้มเนี่ยไม่ได้นำเงินเดือนเดือนละ
ครับ
300,000 บาทเนี่ยเข้าบริษัทค่ะและไม่เคยพบว่าการโอนเงินจากต่างประเทศจะต้องเสียภาษีมีแต่คุณจะต้องเสียภาษีเงินได้จากเงินที่ได้มาดังนั้นเขาบอกว่า71กว่าล้านบาทเนี่ยที่ได้มาทนายตั้มได้เสียภาษีหรือไม่เอาหลักฐานมาดูเลยถ้าเกิดว่ามีหลักฐานเสียภาษีเนี่ยคุณสนธิเขาพูดว่าไงรู้ไหม
ครับ
ยอมกราบเท้าทนายตั้มเลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยคือตัวคุณสนธิเนี่ยมีหลักฐานใบโอนเงิน2ล้านยูโรอย่างที่เราโชว์ไปใช่ไหมคะซึ่งเท่ากับ71ล้านบาทที่ทนายตั้มอ้างว่ามีการให้โดยเสน่หาเนี่ยจริงหรือไม่นะคะเพราะถามใครก็ไม่มีใครเชื่อคำพูดของทนายตั้มค่ะ
ครับ นะฮะทีนี้คุณสนธิก็บอกนะฮะบอกว่าตนเองมั่นใจเลยว่ารายได้ของทนายตั้มแล้วก็น่าจะถึงบริษัทสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยนะฮะไม่ได้จ่ายภาษีอย่างแน่นอนอยากถามว่าอธิบดีกรมสรรพากรไม่สนใจเรื่องนี้เลยเหรอเพราะมีหลักฐานว่าทนายตั้มได้รับเงินมากว่า71ล้านบาทอ้างว่าได้มาโดยเสน่หาดังนั้นตามหลักภาษีของประเทศไทยเนี่ยคุณจะต้องจ่ายภาษี
ค่ะ
35% ดังนั้นเนี่ยนี่คือการทำผิดกฎหมายของทนายตั้มนะฮะดังนั้นทางคุณสนธิเองบอกว่าก็จะทำหนังสือร้องเรียนไปที่กรมสรรพากรแล้วก็นำหลักฐานไปยืนยันนะฮะเรื่องของการเสียภาษีนะฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเรื่องที่คุณอ้อยหรือเจ๊อ้อยเนี่ยโอนเงิน70ล้านบาทคือคุณอ้อยเนี่ยได้มีการไปแจ้งความทางด้านของทนายตั้มแล้วก็ยืนยันเลยบอกว่า
ค่ะ อืม
ไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หา
ค่ะ
71 ล้านบาทนี้คือให้ทนายตั้มเนี่ยไปดำเนินการทำแพลตฟอร์มขายหวยออนไลน์ปรากฏว่าเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมฮะคือทางคุณอ้อยเนี่ยยืนยันบอกว่าที่จ่าย71ล้านบาทก็คือว่าจ้างทนายตั้มเนี่ยแหละฮะให้ไปจ้างผู้เขียนแพลตฟอร์มและโปรแกรมหวยออนไลน์ให้แต่สุดท้ายไม่ได้จ่ายเงินค่าทำโปรแกรมออนไลน์
อืม
แล้วคุณสนธิก็บอกว่าคุณผู้ชมฮะทนายตั้มพอได้เงิน71ล้านบาทไปแล้ว
อืม
ทนายตั้มกลับมีการถอนเงินสดเกลี้ยงบัญชีเลย
ค่ะ
โดยเงินในจำนวนนี้คาดว่าทนายคุณสนธิใช้คำนี้นะฮะเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ทนายตั้มนำไปซื้อบ้านหรูในราคา46ล้านบาทหรือไม่ บอกด้วยซ้ำนะฮะอยู่แถวพุทธมณฑลอีกต่างหากนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าเงินสดและเป็นการซื้อคุณสานิซื้อเป็นเงินสด
อืม ค่ะ อืม
แต่ใส่ชื่อภรรยาซึ่ง
อืม
คุณสนธิก็เลยบอกว่าถามจริงๆภรรยาทนายตั้ม มีรายได้อะไรอยู่ดีๆถึงซื้อบ้านได้46ล้านบาทถ้าไม่ใช่เงินก้อนนี้71ล้านบาทที่คุณอ้อยโอนมาให้
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดทนายตั้มขออภัยครับคุณสนธิยืนยันเลยบอกว่าที่ทนายตั้มไปพูดในรายการพี่หนุ่มบอกว่าให้ด้วยความเสน่หาเนี่ยไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนแต่ว่าเป็นการนำเงินเข้ามาเพื่อลงทุนจะอ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หาแบบนี้ไปกี่น้ำนี่คือความจริงมีหนึ่งเดียวคือคุณสนธิจะชอบบอกนะฮะว่าความจริงจะมีเพียงหนึ่งเดียวแล้วก็นี่คือมุมของคุณสนธินะฮะหลังจากที่ทนายตั้มเปิดวอนะฮะกับทางด้านของคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ มีเพียงหนึ่ง ค่ะ อืม ค่ะหลังจากคุณสนธิแจกแจงมาแล้วเรียบร้อยพี่ต่วยค่ะทนายตั้มโพสต์ข้อความเลยค่ะระบุว่าผมชัดเจนในทุกการกระทำทุกคำพูดและผมมั่นใจว่าศึกนี้ผมไม่ได้ดื่มฉี่71แก้วแน่นอนนอกจากนี้นะคะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทนายตั้มได้แจ้งข่าวกับสื่อมวลชนว่าเขาจะมีการ
ครับผม
เดินทางไปดำเนินไปแจ้งความนะคะเจ๊อ้อยที่สภ.ปากช่องแต่ล่าสุดค่ะมีการแจ้งกับนักข่าวแล้วว่าจะยกเลิกหมายดังกล่าวนะคะโดยจะเข้าไปเคลียร์กับเจ๊อ้อยก่อนเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เจ๊อ้อยเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
ไปแจ้งความ ครับผมทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีความเห็นจากทางด้านของคุณเชามีขวดฮะทนายความครับก็มองว่ากรณีที่ทนายชื่อดังซึ่งอาจจะหมายถึงทนายตั้มเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ฉ้อโกงเงินของลูกความ71ล้านบาทถ้าเป็นเรื่องจริงถือเป็นเรื่องร้ายแรงตามข้อบังคับของสภาทนายความนะครับว่าด้วยมัญญาทนายความปี 2529 จึงเรียกร้องนะครับให้สภาทนายความแล้วก็คณะกรรมการมัญญาทนายเนี่ยนะครับให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีนี้ครับโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายเนี่ยมาร้องเรียนเพื่อทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับว่าองค์กรทนายก็คือสภาทนายความเนี่ยมีการตรวจสอบถ้ามีความผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษเพื่อไม่เป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีนะครับและเกียรติของทนายความด้วยนะครับผมก็ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะความคืบหน้าในเรื่องคดีเพราะเนื่องจากว่าวันนี้คุณไม่ใช่คุณสนธิขออภัยทนายตั้มยังไม่ได้ไปแจ้งความถูกไหมคุณสานีปรากฏคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางคดีฮะเรื่องของการที่คุณอ้อยเนี่ยไป
คุณ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แจ้งความจับทนายตั้มเนื่องจากฉ้อโกงเงินล่าสุดฮะทางด้านของตำรวจสภ.ปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาก็มีการส่งสำนวนนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับไปให้กับตำรวจสอบสวนกลางได้ดำเนินคดีนี้ต่อไปนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาละฮะก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วกัน
ค่ะ ช่อง